หากจะพูดถึงคู่รักนักกีฬาซูเปอร์สตาร์ในยุคนี้ครับยังไงแล้วคู่ของเดวิดและวิกตอเรียเบคแฮมยังคงเป็นคู่ที่สื่อทุกสำนักยกให้เป็นคู่รักเบอร์หนึ่งของโลกอยู่ในเวลานี้ส่วนนักกีฬาคนอื่นๆแม้ว่าจะไม่โด่งดังเปรี้ยงปร้างเท่าหนุ่มเบคแต่สื่อในยุโรปเองก็พยายามที่จะซอกแซกว่าแต่ละคนนั้นมีแฟนหรือว่าภรรยาสวยเซ็กซี่เข้าขั้นแค่ไหนจนมีการจัดอันดับ WAGs หรือที่มาจากคำว่า wife and girlfriend อยู่เป็นระยะระยะครับ ธัญเดชกดไลค์ในวันนี้ครับผมจะนำคุณผู้ชมหันมาดูบรรดานักกีฬาซูเปอร์สตาร์ในบ้านเรากันบ้างว่า WAGs ของพวกเขาเหล่านี้น่ารักสดใสและใครจะเป็น WAGs เบอร์หนึ่งของวงการกีฬาไทย เริ่มกันที่ WAGs ของซุปตาจอมสีสันครับอย่างลีซอร์ธีรเทพวิโนทัยกองหน้าทีมชาติไทยจากสโมสร BG บางกอกกลาสที่ว่ากันว่าหากดูจากบุคลิกที่ค่อนข้างจะมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวแล้วบางคนอาจมองว่าเป็นหนุ่มเจ้าชู้ด้วยซ้ำไปทว่าในเรื่องของความรักแล้วหนุ่มซอครับถือเป็นนักเตะรักเดียวใจเดียวติดอันดับต้นๆของวงการหลังเปิดตัวแฟนสาวคนสวยครับบุ๊กกี้พิมพลอยปัญจชัยโยกุลอดีตนักข่าวสาวรายการดาวกระจายที่คบหาดูใจกันมานานถึง7ปีรวมถึงยังมีแผนที่จะลั่นระฆังวิวาในอนาคตอันใกล้นี้ด้วยล่ะครับซึ่งที่มาที่ไปความรักของคู่นี้จะหวานหยดแค่ไหนลองไปฟังจากปากของฝ่ายหญิงบุ๊กกี้พิมพลอยกันเลยครับ
ตอนนั้นยังอยู่ดาวกระจายก็ไปสัมภาษณ์ ประเด็นข่าวของเขาอะไรเงี้ยไปสัมภาษณ์สัก2 ครั้งอะไรเงี้ยค่ะก็ส่ง message คุยกันอยู่ประมาณ2 เดือนค่ะแล้วค่อยๆพัฒนาขึ้นมาพอคุยไปแล้วเขาเป็นคนจริงจังนะเป็นคนทำอะไรแล้วแบบจริงจังกับชีวิตอะไรเงี้ยค่ะ7 ปีนี้เป็นการที่แบบเราต้องผ่านไปด้วยกันหลายๆ ครั้งมากค่ะที่แบบที่ต้องเจอเหตุการณ์อะไรที่แบบมันค่อนข้างกระทบกระเทือนกับเราจริงๆชีวิตซอโดนหนักกว่านี้มาเยอะนะคะโดนแบบมาตลอดอะไรเงี้ยแต่เราผ่านไปได้เพราะว่าเราเข้มแข็งค่ะฝากถามได้ไหมคะเมื่อไหร่จะขอคะ ไม่หรอกก็คือยังมีความสุขกับการทำงานกับชีวิตตรงนี้อยู่อะค่ะยังรับผิดชอบในส่วนของตัวเองครอบครัวของตัวเองอยู่อะไรเงี้ยแล้ว ก็มีความรู้สึกว่ามันยังมีอะไรหลายๆอย่างที่เราจะต้องสร้างก่อนอะไรเงี้ยค่ะคือถ้าไม่พร้อมจริงๆนะก็คือยังไม่อยากแต่งเลยอยากมีทุกอย่างก่อน
จากกองหน้าจอมถล่มประตูครับมาต่อกันที่นายทวารจอมเซฟประตูกันบ้างเขาผู้นี้มีฉายากวินบินได้แห่งทีม SCG เมืองทองยูไนเต็ดตองกวินธรรมสัจจานันท์นั่นเองครับพ่อหนุ่มรายนี้ครับถือเป็นนักเตะที่แฟนบอลสาวๆนั้นตามกรี๊ดมากที่สุดในทีมกิเลนผยองซึ่งในส่วนของความรักแล้วแม้ว่าเจ้าตัวจะเคยยืนยันมาตลอดว่ายังโสดครับแต่เมื่อถูกกระแสถามถึงข่าวกุ๊กกิ๊กกับ WAGs อย่างน้องมะนาวสอนศิลป์มณีวันสาวน้อยหน้าใสลักยิ้มสวยจากเมืองสุพรรณดีกรีมิสทีนไทยแลนด์ 2008 เจ้าตองถึงกับหน้าแดงและไปไม่เป็นเลยทีเดียวพร้อมกับสารภาพออกมาว่าชั่วโมงนี้น้องมะนาวครับคือสาวที่น่ารักที่สุดในสายตาของตัวเองแหละครับ
เขาก็เป็นคนที่ดีครับเขาก็เป็นคนที่ขยันทำงานแล้วก็มีนิสัยดีค่อนข้างน่ารักครับผมก็ โอเคก็เป็นคนที่ดีอีกคนหนึ่งครับผมตอนนี้ก็ยังเป็นเพื่อนเป็นพี่น้องกันมากกว่าเพราะว่า ก็ยังทำงานกันทั้งคู่ ตัวผมเองก็ไม่ค่อยจะมีเวลาเท่าไหร่แล้วก็ตัวเขาเองก็ต้องทำงานครับผม ก็คุยกันมีโอกาสก็คุยกันบ้างแล้วก็เป็นที่ปรึกษาให้กันมากกว่าครับผมก็ไม่ได้มีอะไรเกินกว่านั้นครับ แม่กับพ่อเขาก็ไม่ได้ ซีเรียสอะไรตรงนี้อยู่แล้วแต่ว่าคือเขาก็อยากให้เรามีสมาธิกับการทำงานของเราก่อนดีกว่าครับผม
ส่วนอีกหนึ่งซุปเปอร์สตาร์ในวงการฟุตบอลไทยชั่วโมงนี้ไม่พูดถึงมุ้ยธีรศิลป์ แดงดากองหน้าเบอร์หนึ่งของทีมชาติไทยและ SCG เมืองทองคงไม่ได้ครับแม้ว่าที่ผ่านมากองหน้าขี้อายรายนี้จะไม่ค่อยเปิดตัวในเรื่องของชีวิตรักเท่าไหร่ทว่าก็มีรายงานว่าความรักของแข้งดังรายนี้ก็ถือว่าสดใสไม่เป็นรองใครครับหลังจากตกเป็นข่าวว่าสามารถพิชิตหัวใจน้องบีบีภูสิตาพลลักษณ์สาวสวยสุดเซ็กซี่เจ้าของตำแหน่งดีว่าเกิร์ลประจำทีมเมืองทองยูไนเต็ดมาเป็นตุ๊กตาหน้ารถได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ โดยในช่วงที่ผ่านมามุ้ยเองเคยได้รับเชิญไปออกรายการทอล์กโชว์รายการหนึ่งและเมื่อถูกพิธีกรยิงคำถามเกี่ยวกับน้องบีบีก็ทำเอาเจ้าตัวถึงกับเขินหน้าแดงมาแล้วพร้อมกับยอมรับว่าก็กำลังคุยคุยกันอยู่แหละครับขณะเดียวกันครับในช่วงที่มุ้ยเดินทางไปทดสอบฝีเท้ากับแอตเลติโกมาดริดในสเปนเจ้าตัวก็ยังโชว์ความหวานครับโดยการซื้อกระเป๋าแบรนด์เนมดังมาฝากน้องบีบีอีกด้วยล่ะครับ งานนี้ครับมีหวังที่สมาคม WAGs ของทีมเมืองทองและทีมชาติไทยจะได้ต้อนรับน้องบีบีสาวสวยขวัญใจธีรศิลป์เข้าร่วมสมาคมอีกคนหนึ่งเป็นแน่ล่ะครับ จากซุปตาในวงการลูกหนังมาดู WAGs ของนักบิดระดับจักรยานยนต์ทางเรียบชิงแชมป์โลกอย่างฟิล์มรัฐภาคย์วิไลโรจน์กันบ้างหลังจากเจ้าลิงน้อยเนี่ยเปิดตัวแฟนสาวดีกรีนางฟ้าประจำสายการบินแอร์เอเชียน้องมดอนุฤดีวิไลโรจน์พร้อมกับลั่นระฆังวิวาไปเมื่อ1ปีที่ผ่านมารวมถึงเพิ่งจะได้ลูกชายคนแรกไปเมื่อเร็วๆนี้ซึ่งฟิล์มและสาวมดตั้งชื่อว่าน้องโทรฟี่เพื่อหวังเอาฤกษ์เอาชัยกับโอกาสที่จะกลับไปแข่งโมโตทูอีกครั้งในฤดูกาลหน้า โดยความรักของทั้งคู่ถือว่าเป็นการพบกันระหว่างปฏิบัติหน้าที่อย่างแท้จริงครับ โดยฟิล์มนั้นเดินทางไปแข่งขันโมโต2ที่สนามซิลเวอร์สโตนประเทศอังกฤษ ส่วนมดแอร์โฮสเตสสาวสายการบินแอร์เอเชียก็เดินทางไปร่วมกิจกรรมการแข่งขันดังกล่าว เนื่องจากสายการบินต้นสังกัดของเธอเป็นผู้สนับสนุนศึกโมโต GP รายการนั้นพอดิบพอดี ส่วนการทำหน้าที่ภรรยาและคุณแม่ของลูกนั้น สาวมดยืนยันว่าจะขอเป็นกำลังใจชั้นดีให้กับสามีกับโอกาสในการกลับไปแข่งโมโต2อีกครั้งในอนาคตครับ
ก็หมดห่วงในเรื่องการลงสนามเอง เพราะว่าจริงๆ ปีนี้ก็เข้าเบญจเพสด้วย ก็กังวลเหมือนกัน อย่างในอดีตที่ผ่านมาก็มีนักแข่งหลายๆ คนซิมอนเชอรี่หรืออะไรก็ ตอน 25 เหมือนกันได้หยุดพักก็ดีเหมือนกันค่ะ แล้วก็ได้มีเวลาอยู่กับลูกมากขึ้น เราก็เป็นห่วงน้อยลง แต่ตัวฟิล์มเองเขาก็ยังมีความฟิตยังแบบว่าเหมือนเขาโตมากับการแข่งรถตลอด เขาก็แบบว่าเหมือนวันมันจะแบบว่าเขายังไม่ได้แข่งเหมือนเขาหยุดไปเขาไม่เคยหยุดเนี่ยค่ะเขาก็จะแบบว่ายังเป็นคนที่ฟิตอยู่ ยังไปฟิตเนสทุกวันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็ดีเขาก็มีสุขภาพที่แข็งแรงดีค่ะ ไม่ว่าเขาจะทำตำแหน่งอะไรหน้าที่อะไรก็เป็นกำลังใจให้แล้วก็สนับสนุนตลอดค่ะ
ปิดท้ายด้วย WAGs หุ่นทรมานใจชายครับอย่างบุ๋ม ปนัดดาวงผู้ดี แฟนสาวของติ้งโน้ต ทิติพงษ์วโรกร นักบิดทีมไทย Honda PTT Gresini Moto 2 ที่แม้อายุอานามจะเข้าเลข 3 ไปแล้ว แต่ความสวยของนักแสดงสาวและพิธีกรสาวดีกรีนางสาวไทยรายนี้ ถือว่ายังสวยไม่ส่างจริงๆครับโดยสาวบุ๋มครับเผยสิ่งที่ทำให้ติ้งโน้ตเข้ามาครอบครองหัวใจทั้ง 4 ห้องของเธอได้ในเวลานี้ว่านอกจากจะเป็นคนรักในกีฬามอเตอร์ไซค์ด้วยกันแล้วลีลาในการขับในสนามที่ดุดัน คือสิ่งที่เธอประทับใจในตัวแฟนหนุ่มรุ่นน้องรายนี้มากที่สุดแหละครับ ส่วนเงื่อนไขที่ติ้งโน้ตจะยกขันหมากมาสู่ขอเธอนั้นจะเป็นอะไร ลองไปฟังจากปากของสาวบุ๋มกันเลยดีกว่าครับ
เวลาที่เขาอยู่ในสนามค่ะเขาเท่มาก ความเท่คือเขาเหมือนกับ สุนัขจิ้งจอกอะไม่ยอมแพ้ใครทั้งที่ถ้าเกิดอยู่นอกสนามเชื่องเชื่อง <laughs> ฟังดูดีเนาะ เชื่องเชื่องเชื่องมากดูหงิมงิมดูแบบอะไรก็ได้ตามใจคุณแต่พออยู่ในสนามแล้วเขาคือนักสู้มากๆค่ะไม่ว่าจะกระดูกหักอุบัติเหตุหรืออะไรก็ตามเขาสู้ใช้คำว่าใช้ชีวิตเขาสู้เลยแล้วก็มองถึงชัยชนะอย่างเดียวนี่คือสิ่งที่เรารู้สึกอุ้ยเนี่ยลูกผู้ชายค่ะ สิ่งที่เราทำได้ก็คือหนึ่งก็ถ้าเกิดตอนเขากลับมาเมืองไทยก็พาไปทำบุญไหว้พระให้พระท่านคุ้มครองอย่างที่สองก็คือในฐานะที่เป็นแฟนก็คงเป็นห่วงเป็นธรรมดาเพราะวันนั้นจำได้ว่าวันที่เห็นภาพอุบัติเหตุฉันไม่รู้หรอกว่าใครแต่รู้ว่าติ๊งโน้ตอยู่กลุ่มนั้นก็กรี๊ดกรี๊ดแบบกรี๊ดดังมากจนกระทั่งสื่อมาตบหลังบุ๋มบอกไม่ใช่โน้ตโน้ตรอดโน้ตรอดแต่มันก็เข้าใจใช่ไหมคะคืออารมณ์นั้นคือคนมันตัวมันลอยออกมาแล้วอ่ะมันก็เครียดมากอยู่พอสมควรแล้วบอกเขาเลยว่าเขียนไม่ก็จะเขียนใน Instagram ค่ะบอกว่า ถ้าล้มกรุณาขี่ออกนอกสนามหนีบุ๋มให้ทันด้วยนะใจจริงอ่ะอยากเห็นเขายืนอยู่บนโพเดียมค่ะแล้วก็ เชื่อว่าโน้ตทำได้ปีหน้า1 ใน 10นะ แต่ถ้าจะแต่งต้องที่1เท่านั้นจ้ะ
ก็ได้เห็น top 5 ของบรรดา WAGs ในวงการกีฬาไทยกันไปแล้วครับ งานนี้ใครคือ WAGs เบอร์หนึ่งคงต้องตัดสินด้วยสายตาของคุณเองแหละครับ ส่วนวันนี้ครับเวลาของผมหมดแล้ว กลับมาพบกับธัญเดชกดไลค์ได้ใหม่ในวันพุธหน้า ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ